มงคลที่สาม Mangala  three ปูชา จะ ปูชนียานัง หมายถึง บูชาคนที่ควรบูชา Meaning
To honor those who are worthy of honor.
To honor those who are worthy of honor. คำศัพท์ที่ควรรู้ Useful words.
Honor.
ออกเสียงว่า honor หมายถึง ให้เกียรติ เป็นเกียรติ คล้ายกับ noble, glorious, fame.
Worthy.
ออกเสียงว่า worthy หมายถึง มีค่าเพียงพอ สมควรได้รับ คล้ายกับ respectable, important, valuable.